หลังจากที่เราทำม้าต้นกล้วยกันไปแล้ววันนี้พี่น้ำมีคำศัพท์มาให้เด็กๆด้วยสองคำเด็กๆเห็นภาพอะไรคะ เห็นไหมภาพอะไรเอ่ยในภาพมีรูปอะไรบ้าง
ของเล่นครับเรียนภาพของเล่น
ภาพของเล่น
ภาพของเล่น ของเล่น
ภาพของเล่น
ของเล่นของเล่น
มีของเล่นหลายอย่างเลยมีอะไรบ้างคะ
มีเลโก้แล้วก็
รถ ค่ะ
ที่ตัก
รถครับ
แล้วก็
ก็มีรูปอะไรอีกคะมาลี
นี้
แล้วก็
เวลามี
หัวสีสี
ก็รถไฟครับ
แล้วก็เครื่องบิน
อ๋อคำศัพท์ของพี่น้ำวันนี้คำว่าทอยเด็กๆพูดตามพี่น้ำนะคะทอย
ที่ตัก คอย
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 ทอย
เด
หาร
คอย
ที่
คอยคอยคอย
คอย หา
ดี
ที่
คอย
คอย
โอ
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 วาย
ไอ
โอ
โอ
เอ็ด
ไป
ทอย
ออย
คอย
ของเล่น
คอย
ไปของเล่น
ของ เล่น
ขอไข
ของ
่
ขอไข่
ขอไข่
อ่าง
ออ่าง
ออา
อ
งองู
งองู
สระเอ
สระเอ
ลอลิง
ลอลิง
ไม้เอก
ไม้เอก
งอหนู
นอหนู
ของเล่น
ของเล่น
เด็กไหนใครจำได้บ้างว่าตัวที่พี่น้ำคือตัวอะไร
ของเล่น
อ่ะตัวนี้คือตัวอะไรคะ
ที
ที่
ได้บ้างว่าตัวอะไร
ที
ตัวอะไรเด็ก
โอ
ฟังจำได้ไหมลูก
ที
ตัวทีเยี่ยมมากเลย ตัวนี้คือตัวอะไร
โอ
โอ
คะ
โอ
โอ
ตอบ
ตัวโอเยี่ยมมากๆเลยเด็กๆตอบทุกคนเลยอ่ะตัวสุดท้ายนี่ตัวอะไร
วาย วายเออเก่ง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  เยี่ยม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์คำต่อไปนะคะ อ่ะเด็กๆเห็นภาพไหมคะ
มาค่ะ
โอเคหมา
โอ้ภาพมาเดี๋ยวเรามาสะกดภาษาอังกฤษคำว่ามากันนะคะตัวเลข H
H
เ
S
H
เล
H
S
O
O
O
R
R
S
S เดี๋ยวเพิ่งใจนี้กันครับ
E
E
อี
อ่านว่า
horse
อา
ทอด
คอย
อ่านว่า
ทอด
horse
ทอด
เดี๋ยวเรามาสะกดอีกรอบนะคะ
อยู่ที่เน็ต
S
S
O
O เดี๋ยว
R
ฟังของฟังฟัง
อา อา
อา
อา เอส
E
อี
ทอด แปลว่าม้า
ทอด หมา ว่า
ที่ตัวมอ
อา
ไม้โท
ไม้
สระอา
หมายโท
อา อะไรอา
สระอา
อา
อา
เดี๋ยวเราอีกรอบนึงนะคะ มอม้า
มามา
มอมา
ไม้โท
ไม้โท
สระอา
สระ สระอา
อา
มา
อา อ่าไหนตัว
อา
มีตัวอะไรบ้างคะที่ตัวที่น้องชี้อยู่นี่คือตัวอะไร
น่าเจ็บยัง
ตัวอะไรตัวนั้น
ตัวนี้ตัวอะไร
เอส
มอส
เอส
เอ
อะไรนะคะ
เอส
เอ
เอส
อ่ะตัวต่อไปตัวนี้คือตัวอะไรมอส
โอ โอ
โอ้ตัวโอเยี่ยมมากๆเลยใครตอบนะเมื่อกี้ตัวนี้ตัวอะไรคะ
อา
ตัวต่อไปตัวอะไร
อา เอส
เอ
เอส
เอสเยี่ยมมากๆเลยตัวสุดท้ายตัวอะไรคะ
อี อี
ตัว อี
เย
อ่ะเยี่ยมเลยตบมือให้ตัวเองไปเลย
เรีย
มาดูภาษาไทยบ้างเด็กๆจำได้ไหมตัวนี้คือตัวอะไรคะ
มอมา มอมา
เราฟังชัดมากเลยเยี่ยมมากเลยตอนนี้คือตัวอะไรสระอะไรนะ
ไม้โท ไม้โท
ไม่โชว์อ่ะตัวสุดท้าย
สระอา อา
อะไร สระ
ตั้งใจ
เยี่ยมมากๆเลยเด็กๆทุกคนเยี่ยมมากๆเลย
มา
มอมาอ่านว่ามากิจกรรมวันนี้ของพี่น้ำก็จบลงไปแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบนะคะว่าวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไรไปบ้างนะคะ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมกลุ่มใหญ่ในเรื่องของของเล่นวัยเด็กใช่ไหมคะ อันนี้
อะไร
เราเรียนเกี่ยวกับของเล่นพื้นบ้านเด็กๆบอกพี่น้ำสิคะว่าของเล่นพื้นบ้านเมื่อกี้ที่เราเรียนมีอะไรบ้าง
บ้าน
มีหมี
นี่มอเตอร์ไซค์ครับ
ออกมาก้านกล้วย
อะไร เล่นพื้นบ้าน
มา
อาก้านกล้วย
มีลูกก้าน
กล้วย
ก็มีอะไรอีกที่พี่น้ำให้ดูภาพ เมื่อกี้เราก้านมีด้วย มีอะไรคะ
ก็ ลูกข่าง
ลูกข่าง
รองเท้ากะลา
มีอะไรอีก มีลูกข่างแล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็ ปลาเผา
รองเท้ากะลา
โอ้เรามาเอากันเลย
อ่า
อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่น้องบอสทำแบบนี้น้องบอสทำอะไรแล้ว อะไรแล้วเขาเรียกอะไรแบบนี้
คอปเตอร์ไม้ไผ่
โอ้คอปเตอร์ไม้ไผ่เยี่ยมมากๆเลยนอกจากที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับของเล่นพื้นบ้านแล้ววันนี้พี่น้ำยังให้เด็กๆทำของเล่นหนึ่งชิ้นของเล่นที่เราทำคืออะไรคะ
กุ้งหมูผัก วางก็อยู่
ก้านกล้วย
ในการวันนี้ เราทำมา ใช่ไหมคะแล้วก็ เรามีคำศัพท์สองคำคำแรกคำว่าทอยทอยแปลว่าอะไรคะ
ไป
ของเล่น
อ๋อทอยแปลว่าของเล่นแล้วอีกหนึ่งคำคำว่าทอด ทอดแปลว่าอะไร
อ่อน
อ่า
อ๋อวันนี้เด็กๆเป็นเยี่ยมมากๆเลยไหนทำมือเยี่ยมให้ตัวเองหน่อยเร็ว มือเยี่ยมพร้อมกัน เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมพร้อม
เยี่ยม
กัน
เยี่ยม
อ่ะวันนี้เด็กๆสนุกไหมคะ
เยี่ยม สนุก
สนุกมากเลยใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเด็กๆนะคะคนไหนที่ว่ามีก้านกล้วยอยู่แถวแถวบ้านนะคะเด็กๆทำมาก้านกล้วยแล้วส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มของห้องเองด้วยนะคะ ค่ะวันนี้กิจกรรมของพี่น้ำก็เสร็จลงไปแล้ว
บ้านเราปลูกได้ด้วยเรือ
อ่ะเดี๋ยวเรามาร้องเพลงเลิกเรียนพบกันวันใหม่กันดีกว่านะคะพร้อมแล้วนั่งตัวตรง
ยืนตัวตรง
นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงไหมคะ ตรงไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยทุกคนเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ในกิจกรรมต่อไปนะคะวันนี้พี่น้ำลาเด็กๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย